ได้ฤกษ์เบิกชัย ลิลลี่ เหงียน รำถวายองค์ปู่พญานาค องค์ปู่ทวดบิโฆโพธิสัตว์ หรือจอมกษัตริย์ราชาธิบดี แห่งเมืองรัตนาวดีนคร ที่โขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี ในงานบวงสรวงเปิดตัวผลิตภัณฑ์กาแฟอินทรที่เจ้าตัวเป็นพรีเซ็นเตอร์ ท่ามกลางสายฝนโปรยปราย
รู้สึกดีใจครับวันนี้เป็นวันแรกของการเปิดแบรนด์อินทรนะครับโดยมีคุณลิลลี่ เหงียนนะครับที่มาร่วมพิธีแล้วก็รำนะครับรำถวายครูบาอาจารย์นะครับซึ่งที่นี่ก็ครูบาอาจารย์องค์ปู่ทวดบิโฆโพธิสัตว์นะครับแห่งเมืองรัตนวดีนครอำเภอโขงเจียมบ้านห้วยหมักใต้นะครับผม วันนี้ก็ดีใจที่ มีการเปิดตัวของแบรนด์สินค้าแบรนด์อินทรนะครับซึ่งแบรนด์อินทรนี้นะครับ รายได้นะครับกำไร 50% นะครับจะถูกนำไป ทำบุญนะครับเพื่อบำรุงศาสนาและสถานที่แห่งเมืองนี้แห่งนี้แล้วก็พุทธศาสนารวมถึงเยาวชนแล้วก็ในเรื่องของการช่วยเหลือชาวบ้านในสถานที่แห่งนี้คุณลิลลี่นี่ด้วยความที่แบรนด์อินทรของเรานะครับครูบาอาจารย์เนี่ยเราก็นับถือองค์ ปู่พญานาคนะครับผมคราวนี้เราก็เลยดูว่าพรีเซนเตอร์ท่านไหนที่ตอบโจทย์ในการที่จะมาสื่อสารแบรนด์สินค้าให้เราคุณลิลลี่ เหงียนเนี่ยถือว่าเป็น พอเราทราบว่าเป็นสายยานบารมีของ นาคราชนะครับเราก็เลยเลือกคุณลิลลี่ เหงียนมาเพื่อจะสื่อสาร ด้วยสินค้าแบรนด์อินทรนี้อย่างเงี้ย
อย่างอื่นก็ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะที่เมตตาแล้วก็ขอบคุณปู่ด้วยค่ะขอบคุณบารมีของ นาคีนาคาพ่อปู่นาคราชทุกๆพระองค์ทุกๆตระกูลที่ทำให้ลี่ได้มีโอกาสได้รับเป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์สินค้าอินทรเอฟคอฟฟี่นะคะซึ่งก่อนที่ลี่จะเป็นพรีเซนเตอร์ลี่ก็ได้ทดลอง ทานกาแฟแล้วนะคะซึ่งลี่บอกเลยว่าดีมากๆเลยเพราะว่าลี่ทานกาแฟแล้วทำให้สุขภาพของลี่แข็งแรงขึ้นคุณแม่ของลี่เป็นเบาหวานนะคะซึ่งคุณแม่ก็ทานได้นะคะมันเหมือนกาแฟตัวนี้มาช่วยให้ลี่ มีการหลับพักผ่อนได้ง่ายขึ้นค่ะแล้วก็ระบบขับถ่ายก็ดีขึ้นมากๆด้วยลี่เป็นคนชอบกินจุกกินจิกอยู่แล้วค่ะแล้วเวลากินก็ กินตอนดึกด้วยนะคะระบบขับถ่ายนี่ก็คือยากมากๆเลยก็เลยได้ทดลองทานกาแฟอินทรแล้วลี่ก็รู้สึกว่าทำให้ลี่แบบรู้สึก คือเราได้ถ่ายดีทุกวันแล้วก็หุ่นลี่ก็ดีด้วยนะคะแล้วก็ ผิวพรรณก็ดีนะคะก็อยากให้ทุกคนลองเปิดใจทานกาแฟ S Coffee อินทรของเราดูนะคะลี่ลองแล้วคุณเปิดใจลองหรือก็อีกส่วนหนึ่งเงินรายได้ที่ ได้มาจากกาแฟอินทรของเรานะคะส่วนหนึ่งเราก็จะเอาไปสร้างบำรุงพุทธศาสนาในทุกรูปแบบบุญนะคะลี่ก็ชอบมากๆแล้ววันนี้ลี่ก็ได้มีโอกาสมารำถวายด้วยแล้วก็ได้ถวายปัจจัยจากการที่บารมีของปู่เนี่ยแหละเมตตาให้ลี่ได้มีปัจจัยมาถวายในวันนี้นะคะแล้วลี่ก็หวังว่า อนาคตลี่จะได้ ร่วมบุญสร้างวิหารแห่งนี้ให้ทุกคนได้มาร่วมบุญกันมาปฏิบัติธรรมกันค่ะ
กาแฟอินทรของเรานะครับ ความแตกต่างของเราเนี่ยเราเพิ่มสรรพคุณในเรื่องของ การคุมหิวอิ่มนานนะครับ แล้วก็ดีต่อสุขภาพโดยเรามีเครื่องหมายนะครับ เครื่องหมายของ ตัวทางเลือกสุขภาพนะครับ โซเดียมน้ำตาลนะครับ น้อยถือว่าผ่านมาตรฐานอย.นะครับผมเสร็จแล้วเราก็มีฮาลาลมี GMP ครบทุกสิ่งทุกอย่างแต่กาแฟอินทรนะครับ ความแตกต่างของเราคือด้วยความที่เราคำนึงถึงสุขภาพองค์รวมเป็นหลักด้วยนะครับ เราเลยใช้ตัวหญ้าหวานโดยแบรนด์สินค้าแบรนด์อินทรของเราเนี่ยกาแฟอินทรของเราไม่มีน้ำตาลไม่มีคอเลสเตอรอลนะครับผมซึ่งสามารถทำให้คนที่ รักสุขภาพนะครับทานได้แล้วก็มีความแตกต่างจากแบรนด์ท้องตลาดทั่วไปครับ
อืม
ก็ถือว่าเป็นกาแฟสายมูเพราะว่าเราทำมาเพื่อ วัตถุประสงค์ของเราคือบำรุงศาสนาช่วยเหลือสังคม แล้วเราก็จะนำรายได้เข้าไปสู่มูลนิธิอินทรนะครับผมซึ่งเป็นมูลนิธิที่จัดตั้งเพื่อจะดูแลศาสนาสังคม แล้วก็เยาวชนอยู่แล้วครับผม
ในเรื่องของการจัดจำหน่ายในตอนนี้ช่องทางการจัดจำหน่ายเป็นยังไงบ้างคะ
ช่องทางการจัดจำหน่ายเราจะจัดจำหน่ายที่ช่องทางออนไลน์นะครับเป็นหลัก Facebook TikTok IG แล้วก็มีวางแผนในการที่จะเข้า Modern Trade นะครับตามห้างร้านต่างๆนะครับ ทั่วประเทศครับผม ปีแรกเราก็คาดหวังตัวเลขที่ เบื้องต้นนะครับ อยู่ที่ประมาณ 100 ล้านบาทครับ
อืม
ความพิเศษของกาแฟอินทรใช่ไหมคะ ทุกคนคงจะจำได้ว่าตอนที่ลี่ ได้ออกรายการโหนกระแสตัวลี่จะแบบว่าเป็นคนที่แบบจ้ำม่ำแล้วก็ตัวใหญ่นะคะ เป็นผู้หญิงที่ มีเนื้อมีหนังค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ แล้วก็ลี่ไม่มั่นใจในตัวเองเลยค่ะ แล้วก็เป็นคนชอบกินตลอดเวลาค่ะ พอลี่ได้มาลองกาแฟอินทรมันทำให้ลี่แบบว่า มันคุมหิว มันทำให้ลี่นอนหลับสบายค่ะ แล้วมันทำให้ลี่หุ่นดีด้วยค่ะ อันนี้คือ ข้อหลักๆเลยค่ะ แล้วที่สำคัญคุณแม่ลี่เป็นเบาหวานแล้วก็สามารถทานได้ค่ะ แล้วก็มีอย.การันตี มีฮาลาลซึ่งมัน ยากมากๆเพื่อที่จะได้ฮาลาลใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
กาแฟ อินทร S Coffee นะคะ ตัวนี้ดีต่อสุขภาพมากเลยนะคะ ท่านใดที่ชอบทานกาแฟอยู่แล้วลองเปิดใจเปลี่ยนเป็นอินทรดูไหมนะคะ แล้วคุณจะรู้สึกว่าสุขภาพร่างกายของคุณดี ระบบขับถ่ายง่ายขึ้นทำให้เรามี ผิวพรรณผ่องใสและทำให้ร่างกายของเรา PLLS ด้วยนะคะ กาแฟอินทรของเรามีเครื่องหมายฮาลาลด้วยนะคะ แล้วก็มีอย.ถูกต้องตามกฎหมายและที่สำคัญนะคะ กาแฟอินทรของเรามีเครื่องหมายสุขภาพนะคะ ซึ่งยากมากๆที่จะมีเครื่องหมายนี้ แล้วลี่อยากจะบอกให้ทุกคนนะคะ ถ้าใครชอบกินจุกชอบกินจิกมีโปรโมชั่นพิเศษค่ะ ปกติกล่องนึงจะอยู่ที่ 390 บาท แต่วันนี้เราให้พิเศษเลยนะคะ โปรโมชั่น 5 กล่องไปเลยค่ะ จุกๆ 999 บาทนะคะ อยากให้ทุกคนลองกาแฟอินทรนะคะ ถ้าอยากสุขภาพดี ไม่มีน้ำมัน ไม่มีไขมัน ไม่มีน้ำตาลนะคะ แล้วก็มีคาเฟอีนต่ำมากเลยนะคะ อยากให้ทุกคนลองทานคนเป็นเบาหวาน สามารถทานได้นะคะ หอมกลมกล่อมสุขภาพดี ต้องอินทร F Coffee เท่านั้นค่ะ คือมันแบบ ละมุนละไม มีการขี้เล่นเล็กน้อย หอม หวาน ละมุน พอดื่มแล้วอ่ะ มีแต่คนรัก คนหลง คนไหล คนเมตตา กลิ่นของเขาเย้ายวน กระลวนใจ
Meta8News ครบสดทุกข่าว